เหลืออยู่สี่โต้
สี่ตัวสี่ตัวครับ
กับสามโต้ก็เหลืออยู่
ครับสามตัวชุดเดียว
ชุดเดียว
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่ะพ่อสนอง
อ่ะ
โชว์ครับ
จุดโชว์เลยนะครับ
โชว์เนาะครับเอาโชว์เลยครับ
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเพื่อจะมาตามเลขกับพ่อสนองนะครับ เลขสูตรคำนวณเข้าทุกงวดไม่เคยพลาดนะครับอ่ะเราเข้าไปหาพ่อสนองกันไปกันเลย
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสนองครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อสนองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
น้องนะครับมาตาม
อ่ะ มาตามนัดมาตาม
ครับ
มาตามนัดหมาย
ครับ
นะครับ วันนี้เรามาตามนัดหมายกับพ่อสนองนะครับก็
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
อ่าวันนั้นพ่อสนองให้วิ่ง
อันนี้
ครับศูนย์
อ่าสองกับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ดเนาะนะครับ
ครับ
ที่ศูนย์กับเจ็ดแล้วก็พ่อสนองบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวจะคัดเน้นๆมาให้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เราเดินทางกลับมานะตามคำมั่นสัญญา มาตามตัวเลขพ่อสนองให้กับ FC เนาะนะครับอ่ะเป็นจึงได
ก็
เมื่อย
เมื่อยพ่อสนอง
ครับ
วันนั้นบอกว่าให้มาหลังวันที่ยี่สิบเนาะเพราะว่าเพราะว่าพ่อยังไม่ได้คัดตัวเลขให้
ครับ
ถ้าเต็มสูตรเนี่ยมันก็เยอะเนาะ
ครับ
ยี่สิบสี่ตัวแต่ว่าในยี่สิบสี่ตัวนี่จะเข้าทุก
ยี่สิบสี่ตัว
จะคัด
งวด เข้าทุกงวด
ให้
แต่ว่าพ่อสนองจะคัดให้
ครับ
งวดละสี่หาง
ครับ
แล้วก็สามตัวหางหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าจะคัดถูกหรือไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับ
จะให้ FC ดูยี่ยี่สิบสี่ตัวด้วยเนาะ
ยี่สิบสี่ตัวดูเลยครับ
ครับเผื่อเผื่อไม่ชอบตัวที่พ่อสนองคัดก็คัดเอาเองในยี่สิบสี่ตัวถูกแน่นอน
อืม
อืม
แล้วส่วนมากไม่ต้องกลับเนาะ
ครับไม่ต้องกลับเมื่อกี้มีงวดเมื่อกี้เนี่ยมันออกกลับได้ไงผมยังว่า
ของพ่อสนองนี่ไม่ต้องกลับ ครับมีงวดเมื่อกี้เนี่ยออกกลับ
ครับ
อืม
ถือว่าไม่ถูก
ครับ ถือว่าไม่ถูกนะถ้าออกตัวกลับถือว่าไม่ถูก
ครับ ครับ
นะครับ
ให้ให้เจ็ดสองออกสองเจ็ด
ครับ
งวดที่แล้วเนาะเอา
ครับ
อ่ะขอดูก่อนเลย
เดี๋ยว
อ่าดูดูไหนก่อนดู
ไหม ดู
เอา
ยี่สิบสี่
ดู
ดู
ตัวกันไหม
ตัวเต็มก่อน
ยี่สิบสี่ตัว
เอาตัวเต็มก่อนครับยี่สิบสี่ตัว
นี่เนาะยี่สิบสี่ตัวอ่ะ
ยี่สิบสี่ตัวเต็ม
ครับยี่
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ
สี่ตัว
ดูยี่สิบสี่ตัวก่อนนะดูไอ้ชัดๆเลยครับ
สี่ตัว อ่ะอันนี้ให้ให้ FC คัดเองนะครับ
ครับ คิดว่าไม่พลาดเลยงวดเนี่ย
ครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ตัวที่เห็นอยู่นี้มีศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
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 สามสามสี่เก้าหกห้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสาม
อืม
สองเก้าสี่ห้า
ครับ
หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสามศูนย์เก้าสองห้าสี่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสาม แปดเจ็ดไอ้แปดเก้า
แปดเก้า
นะครับศูนย์ห้าสองหนึ่งสามเจ็ดห้าสาม
ครับ
หกเก้านะครับอัน
ครับ
ครับ
นี้ทั้งหมดนี่ก็คือพ่อสนองว่าไม่ต้องกลับ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลยครับเลขตัวนี้
ไม่ต้องกลับเลย
ก็สสังเกตดูตัวเลขเห็นไหมเขาเขาจะมีตัวกลับให้อยู่
ครับ
ครับ
อย่างอย่างเจ็ดสาม
ครับ
ครับ
ก็จะมีสามเจ็ดเห็นไหม
อ่า
ครับ
อ่า ก็แสดงว่าเขากลับอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ทั้งหมดนี่ยี่สิบสี่ตัวเนาะ
ครับซื้อตัวละ
ยี่สิบสี่ตัว
สิบบาทก็ไม่ขาดทุน
อ่า
ครับ
เผลอๆออกบนออกล่าง
ตัวละสิบ
อ่า
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้คือไม่
ตัวออกคนออกได้
มันเคยออกบนออกล่างพร้อมด้วยกัน
ต้องกลับเลย
แต่ FC หลายๆคนอาจจะบอกว่า โอ้ย หลายตัวมันเยอะ
ครับ มันหลายตัว แต่ซื้อตัวละ
อ่า
พ่อสนองก็
สิบบาทก็ไม่ขาดทุนครับนี่
อ่า
ครับ
อ่า
อยังนี่เขาถูกที่ละสองร้อย
ครับ
อืม
ล่างใกล้ๆนี่
ครับ
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะลงทุนทั้งหมดก็ลองดูนะครับ
เขาไปคัดเอาเหมือนกันเขาก็ได้ครับ
อ่าไม่ไม่ต้องกลับ แล้วก็ชอบตัวไหนเยอะ ก็ค่อยเยอะเนาะ
ครับ
ใคร
ครับ
อ่า
นี่ก็เอาทั้งชุดเต็มไปเลย
ครับ
ครับ
แต่พ่อสนองบอกว่า
วันนี้จะคัดให้
มันคัดให้แน่นอน
อ๋อ
คัด
ครับ
นะ
ให้ครับ วันนี้จะคัดให้
เพราะของพ่อสนองนี่มี
อืม
ครับ
คัดให้อ่ะนะครับ
ครับ
ก็อยากให้พ่อสนองพูดถึงตัวเลขคัดของพ่อสนองมีตัวไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับนี่อยากดูตัวคัดเลยไหมครับ จะให้ดูเลย
นะ พ่อสนองพูดมาก่อนเดี๋ยวผมจะได้เขียนด้วย
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คัดให้
ครับ ครับ
มีเลขสี่ห้าหางครับ
ครับ
อืมสี่ห้าหางแค่นั้นเอง
ครับ ครับ คือคัด ถ้าคัดถูกก็คือตรงๆเลยครับ
นั่น
ครับ
คัดถูกก็ตรงๆ
ครับ
แต่แต่ในการคัดของพ่อสนองนี่ไม่ใช่ว่าไปคัดเอาตัวไหนก็ได้นะ
อ่า
ครับ
มันมีวิธีคัดอยู่
มีวิธีคัด
อ่า
มีวิธี
ออกครับ
มีวิธีคัดว่าตัวนี้จะเป็นตัวเด่นในจำนวน
คัด
ครับ
24 ตัว
อ๋อครับ
เออก็ก็จะคัดออกมาตามตามสูตรอีกสูตรหนึง
ครับ
สูตรหนึ่งนะ
จะดูเลยไหม
ของพ่อสนองมีตัวไหนบ้าง
อ่าลูก
อ่ะพ่อสนองนี่น่าจะพูดบอกผม
นี่ครับอ่านี่นี่ดูเลยครับ
อ่ะ
ด้วยนะ ผมได้เขียนให้
ครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวทางเราก็จะเขียนีเพิ่ม
ม
ครับ
เติมให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูอีก
สามสามเจ็ด
ครับ
ทีนึง
โอ้สามเจ็ดสาม
มี
ครับ
สองเก้าเก้าสามเก้าอ่าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
เลขวิ่งก็คือให้วิ่ง
ศูนย์กับเจ็ด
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 ครับผม
ศูนย์กับเจ็ดตัวเก่านะ
ครับ
ครับ
ครับที่พ่อสนองให้วิ่งนะ
คือตัววิ่ง
เพราะมัน
ครับ
อ่า
คัดออกได้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้เลยครับ
ไม่มีเปลี่ยนนะครับใครจำได้ว่าวันนั้นเรามาหาพ่อสนองพ่อสนองบอกว่าเอาตัววิ่งไปก่อนเลย
ครับ
ครับ
ศูนย์กับเจ็ด
ครับ
อ่าเดี๋ยวพ่อพอพอก่อนเดี๋ยวคัดใหม่
เดี๋ยวรอบใหม่เราคัดใหม่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอามาคัดเนาะ
อ่าครับครับ
เดี๋ยวคัดใหม่
นะครับอ่ะนะครับ
สวยๆ แล้วก็จะให้เบอร์โทรพ่อสนองไปด้วยเนาะ
อ่าพ่อสนองไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
จะให้เบอร์โทรพ่อสนองไปด้วยเพราะว่า
อ่ะพี่เตรียมจดเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่จดตามนะครับ
อ่า FC FC จด
ชุดเตรียมครับ
ตัวเด่น
จด
เอาเอาไปดู
ตัวเด่น
ไปพร้อมๆกันก็ได้
พร้อมรถไปดูเดี๋ยว
ก็คือสามเจ็ดสามเนาะสามตัวเนี้ยเนาะ
ครับ
สามเจ็ดสาม
อันนี้สามตัวเลยเนาะพ่อสนองเนาะ
ครับครับครับ
ครับ
ให้มาสามตัวมีเม็ดเดียว
มีอยู่ชุดเดียว เม็ดเดียว
ครับผม
เม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวสามเจ็ดสามนะครับ แล้วก็อ่าสองเก้านะครับสองเก้าเนาะแล้วก็
สองเก้านะครับสองเก้า
อ่า
เดี๋ยวก็โชว์ให้หน่อย
เก้าสามนะ
เก้าสาม
แล้วก็
ครับเก้า
ชูแล้ว
เก้าสาม
สามเนาะนะครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเนาะอุ้ยเลขนี้ลงทุนน้อยมาก
ศูนย์เก้า
ครับ
เจ็ดเจ็ดนี่ไม่ต้องกลับนะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ถึงทุกตัวที่พ่อสนองให้ใครจะชอบกลับก็แล้วแต่แต่พ่อสนองบอกว่าไม่ต้องกลับนะไม่ต้องกลับเนาะนะครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
อ่ะนะครับอ่ะจำได้ไหมพี่
ส่วนส่วนตัววิ่งตัววิ่งก็คือศูนย์กับเจ็ดเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเรา
ครับผม
ได้
ที่มาติดอ่าตาม
ตัว
ครับจะวิ่งตัวเดิม
ตอนแรกเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
ตัววิ่งก็ไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ตัวเน้นๆ
ถ้า เน้นๆก็คือเจ็ด
อ่ามาฟังตัวเน้นๆของพ่อสนองสามตัวคืออะไรเมื่อกี้บอกไปแล้ว คือสาม
สามเจ็ดสาม
เจ็ด สามนอนะครับสามเจ็ดสามนอนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้กลมๆให้เมื่อกี้ใครดูทันไหมตอนพ่อสนองยก
ครับ
แต่เราดูทันถึงเอามาโลก
อ่ารอบรอบแล้วเขียนใหม่จะให้
ครับ
เขียนใหม่ให้
ให้ดูชัดๆเนาะให้ให้ตัวใหญ่ขึ้น
เนาะให้ดูชัดๆก็คืออ่า93 นะครับ 93 เนาะนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไงเราก็จะมีเบอร์โทรของพ่อสนองด้วยอ่ะขออนุญาตอ่าเขียนเบอร์โทรของพ่อสนองสักนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาเราอ่าขอลงเบอร์โทรพ่อสนองให้นะครับ
เอาเบอร์เบอร์เบอร์อะไร
อ่ะเผื่อใครอยากจะกริ้งกรังมานะครับ หาพ่อสนองเนาะนะครับอ่ะ
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะให้พ่อสนองตรวจก่อนนะ
ครับ
ถูกไหมครับ
เพื่อเพื่อเราเขียน
ลอกลอกถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะ
มีสองเก้ามี
อ่ะนะครับ
อืม
ตามที่พ่อคัดมาให้ถูกต้องเนาะ
อืมเก้าสามสองเก้า
อ่า
ศูนย์เก้า
ครับ
เออแม่นเจ็ดเจ็ดครับ
โอเคแล้ว
ครับโอเคครับ
ถูกต้องเนาะโอเคนะครับ
ตัดให้เหลือน้อย
ครับ
อ่ะ
ที่สุด
ครับครับเดี๋ยวน้อยที่สุดเลยนะครับ
โอ
ครับเหลือกี่ตัวพอ
โอเคแล้ว
ครับ
สนอง เหลืออยู่สี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัวครับ
กับสามตัวก็เหลืออยู่
ครับสามตัวชุดเดียว
ชุดเดียว
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่ะคุณพ่อสนอง
อ่ะ
โชว์ครับ
ยกโชว์เลยเลยอ่าพ่อ
โชยเนาะครับเอาโชยเลย เล่นเลยครับ เล่นได้เลยงวดนี้ครับ
อ่ะ
อ่าเล่นได้เลย
ยกโชว์แล้วใครชอบก็จัด
ครับ
ใครไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ อยากได้ยี่สิบสี่ตัวก็เล่นยี่สิบสี่ตัวครับ
พ่อสนอง
ครับ
ตัวสิบบาทก็ไม่ขาดทุนเพอๆออกบนออกล่างครับ
เผลอๆมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
นะครับ
อาหารมาทางนี้นิดหนึ่งพอสนองครับ
ชุด ชุด
ครับ
โอเค
24 ตัวเราก็ให้ไปพร้อมแล้วนะครับให้
ครับ
อารมณ์ต่ำกว่านี้นิดหนึ่งครับผม
ไปหมดแล้วนะครับก็ตามที่ 24 ตัวที่เราให้มาอันเนี้ยคัดมาให้เน้นๆนะ
ครับ
อ่า
ครับของพ่อสนอง
ครับ
อ่าโอเคครับ
นะครับ แหมนะครับ เราก็มาตามคำมั่นสัญญา พ่อสนองตาลสุด
เอ้าจะเข้ามายังไงเนี่ย
พ่อสนองทานสด
ต้องพ่อสนองตาลสุดนะ
ครับ
ครับ
นะครับ ช่วงนี้นะครับ
อ่าถ้าใครจะโทรมาหาพ่อสนองให้โทรช่วงไหนได้ครับ
อ่า
ครับโทรช่วง ช่วงนี้โทรมาได้ครับเพราะผมไปเอาตาลทุกวัน
อ่า
ครับโทรมาได้ทั้งวันก็โทรมาได้
อ๋อโทรมาได้ตลอดเนาะ
แต่ใครมีตาลขายก็โทรมาขายได้
ครับ ครับผม
พ่อสนองปีนเองบ่ครับตาลเนี่ย
ฮะ
ปีนเองบ่ครับ หรือยังไง
ใช้สวยเอา
สวยเอาครับ
เอาใช่ไหมสอย
ใช่เกี่ยว ใช่เกี่ยวก็เอาครับ
อ่ะพ่อสนองครับแล้วผมขออันนี้เก็บไว้
ครับ อ่ะขอบคุณพ่อสนอง
ครับเอา
ก่อนเนาะนะครับ ก็ใครที่จะ
ใช่เกี่ยวก็เอา
ครับ
อ่า
ครับ
ทักทายอะไรพ่อสนองก็
ตามมาได้ราคาดีกว่าทำนาครับ
อ๋อครับ
พ่อสนองบอกว่าทำ
ทำนาไม่ได้เท่าขายตาล
ไม่ได้เท่าขายตาลแล้วเอา
ครับ เอาคิดว่าวันละ ไม่ต้องตีมาก ตีวันละพันห้า
อื
อืม
ม
สี่เดือนหมดเป็นเท่าไหร่สี่เดือนห้าเดือน
ครับ
ครับ
อืม
ไล่คูณเอาอะ
อ่า ครับ
ครับ
วันละพัน
ตีวันละพันห้าพอนี่ไม่ตีสูงเลยเนี่ย
วันละพันห้าเดือนละสี่หมื่น
ครับ
เผลอๆวันละห้าพันวันละสามพันก็ได้
ห้า
ครับ
เดือนละ เดือนละสี่หมื่นห้า
ครับ
นะครับสี่หมื่นห้า
เอาห้าเดือนไล่คูณดูอะ
เอาแล้วก็คูณไปห้าเดือนใช่ไหม
ครับ ครับ
สี่เดือนห้าเดือนก็
ครับ
ก็คูณเอาเองไม่ต้องคิดมาก
นี่แหละห้าเดือนตั้งแต่มกรามาถึงเดือนพฤษภา
อ่ะ พูดเยอะเดี๋ยวเราไปไปต่อดีกว่า
อ่ะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณพ่อสนองตาลสดแน่
อ่า ครับผม ครับ
นะครับขอบคุณมาก
โอเค
ๆ เลยครับกับ
ครับ
อ่ะขอบคุณ
การแบ่ง
ครับสวัสดี
ครับพ่อสนอง
ปันตัวเลขเนาะนะคร
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ับ
ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อสนอง แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ